เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Corona ตัวท้ายโด่งครับปี 95 รถสภาพดีเดิมๆบาง สีสันเดิมบางครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น เล่มครบ ประกันชั้น 3 ให้ด้วยนะครับ ขับขี่แบบสบายใจหายห่วงเลย ในราคา 39,500 บาทครับ ราคามอเตอร์ไซค์ไปขับใช้งานกันคุ้มค่าคุ้มราคา สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆภายในยังสวยครับ เบาะหนังฟูๆ ไม่ขาดไม่แฟบ เกียร์ออโต้ พร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส กระจกไฟฟ้าสี่บาน ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง คันหน้าเดิมบางครับ ห้องเครื่องสวยๆ ไม่มีรอยชนหนัก บอดี้สวยครับ พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแควครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ